ท่านคณบดีและท่านผู้มีเกียรติและนักกีฬาทุกท่านครับ ผม ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานเปิดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลเพื่อผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมในวันนี้ และในโอกาสนี้กระผมขอรายงานที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยสังเขปดังนี้ราชกุมารีทรงเป็นองค์อุปถัมภ์กองทุน โดยกองทุนมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสนับสนุนส่งเสริมในการดำเนินงานด้านทันตสาธารณสุข อันจะเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนชาวไทย มีสุขภาพช่องปากที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนสำหรับในปีนี้ได้เพิ่มกิจกรรมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลเป็นกิจกรรมเสริมอีกทางหนึ่ง ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านชัยวัฒน์ สิรินุพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวเปิดการแข่งขันและตัดริบบิ้นเปิดงานเป็นลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญ
ท่านผู้มีเกียรติและนักกีฬาโบว์ลิ่ง ที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมการแข่งขัน โบว์ลิ่งการกุศลที่คณะ ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดขึ้นในวันนี้ โดยเฉพาะเป็นกิจกรรมเพื่อผู้ด้อยโอกาสด้วยแล้ว ผมคิดว่าสมควรอย่างยิ่งที่ทุกๆท่านจะได้ร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อให้ประชาชนคนไทยที่ยังขาดแคลนทรัพย์ และมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ค่อยดีนัก ให้ได้มีโอกาสในสังคมมากขึ้น และสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเมื่อได้ทราบว่าคณะทันตแพทย์ ได้ดำเนินการโครงการเพื่อผู้ด้อยโอกาสในหลายๆโครงการอยู่แล้ว ก็ขอชื่นชม และขอเป็นกำลังใจ ให้คณะทันตแพทยศาสตร์ได้จัดโครงการกิจการเหล่านี้ ให้ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย สุขภาพใจที่เปี่ยมไปด้วยความสุข เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะจากการจัดกิจกรรมดังกล่าว บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเปิดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล เพื่อผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรม และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ มีสุขภาพดีทั่วหน้ากัน ขอบคุณครับ
ความสุขที่เธอกำลังมองหาอยู่ตรงนี้ มาอยู่กับฉันสิ ฉันจะดูแลเธออย่างดี สิ่งใดที่ทำให้เธอเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ มาอยู่กับฉันสิ จะทำให้หายไปทันที จะทำให้เธอยิ้มไปด้วยกัน แค่เธอไม่อยู่กับฉันก็ happy ทุกวันจะมีแต่เสียงหัวเราะที่สดใส happy ขยับไปทางไหนก็สบายจะดูแลทำให้เธอผ่อนคลาย ความสุขจะลงตัวแค่เธอไม่อยู่กับฉัน ความสุขที่เธอไม่มีวันพบจากที่ไหน ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีวันน้อยลงไป ให้เธอเป็นคนพิเศษของฉันจากนี้ไป สิ่งที่ดีที่สุด จะมีให้เธอเสมอไป จะทำให้เธอยิ้มไปด้วยกัน แค่เธอไม่อยู่กับฉันก็ happy ทุกวันจะมีแต่เสียงหัวเราะที่สดใส happy ขยับไปทางไหนก็สบายจะดูแลทำให้เธอผ่อนคลาย ความสุขจะลงตัวแค่เธอไม่อยู่กับฉันวันจะมีแต่เสียงหัวเราะที่สดใส happy ขยับไปทางไหนก็สบายจะดูแลทำให้เธอผ่อนคลาย ความสุขจะลงตัวแค่เธอไม่อยู่กับฉัน